ตลอดจน พี่น้องประชาชน หัวถวายความเคารพ ฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าความเคารพ ความเคารพ
มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิ
ทุติยัมปิมะยัง ภันเต
สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขา
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสา อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สองพันห้าร้อยเรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมเตรียมความพร้อมณบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถ ทางด้านทิศเหนือเพื่อเตรียมกิจกรรม ต่อด้วยการพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลนะครับ ยนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลและหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกัน จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ถวายความเคารพ ความเคารพ ด้วยทรงพระราชดำริว่าพระอารามนั้นมีมาก พิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและถวายความเคารพเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งหมดตรง ตรง
พระบรมฉายาลักษณ์ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และถวายความเคารพพร้อม